อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งกับ mrspoie ครับผมกับเกม Jack Smite อีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็น เกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับเผื่อมีคนอยากดูนะ ก็นั่นแหละ มาเล่นต่อ อาจจะเล่นให้จบเลยนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเกมนี้ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยว่ามันเล่นยังไงเนี่ยตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นนะครับก็มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นให้จบ นั่นแหละพูดไปแล้วนี่หว่า นั่นนะค่อนข้างมึนพอสมควร ก็โอเค โอเคตอนนี้ผมทำธนูอยู่นะ พยายามดึงคันธนูให้ตรงนะครับ ให้ให้มันตึงดิไม่ใช่ตรงเว้ย ตึงๆครับตึงครับตึง โอเคครับ อันนี้ก็พยายามใส่ให้ตรงหน่อย อ่าเรียบร้อยครับธนูก็จะได้ ดีเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านที่สี่แล้วเนี่ย โอเค ดึงประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าองศาไหม หกสิบแล้วเนี่ย ข้างละหกสิบองศานะครับ ตึงที่สุดแล้ว จะเห็นว่าสีขาวตรงนี้นะครับโอเคนะ ใช้ของถูกๆไว้ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยสามคนนะครับ ผ่านแล้วด่านนี้ มาดูกันเลย ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ดูก่อน ต้องยิงช่วยนะ ถ้าไม่ยิงช่วยนี่ไม่ผ่านนะครับ ตูม เรียบร้อยตายไปหนึ่งคนนะครับไม่ใช่คนสิ หนึ่งตัว เนื่องจากเป็นสัตว์นะ ดูจะพึ่งน้อยนะครับ จะผ่านหรือเปล่าโอเคครับ แต่ดูจากค่าความเสียหายของของแล้วก็ จะไหวไหม ไหวครับไหวไหวมีตัวแพะอยู่ครับแพะตัวชนนะครับผม ตูม ตึ๊ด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  โอเค ตุบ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 ไปต่อไปต่อ อ้าวเฮ้ยนักธนูเราไปหนึ่งคนแล้ว ไม่น่าไหวตัวสุดท้ายนะครับ นั่นไงนั่นไง ขนาดใช้ของที่ดีนะแต่ว่า ไม่ไหวครับ โอเคมาพักโฆษณาสักครู่ครับกับป้าป้าคัพเค้ก เนี่ยใครอยากเล่นสามารถเล่นได้นะครับที่เว็บฟลิปไลน์นะครับผม โอ้ยเจอบอสแล้วครับ ด่านนี้นะ มันผ่านบอสมาแล้วนี่แต่ว่าผมไม่ได้สู้นะเพราะว่า นี่ไง บอสธาตุไฟนะครับ ต้องใช้อาวุธธาตุน้ำเข้าสู้นะครับ มีเงินอยู่สองสองสองไม่ใช่สี่สองสองธาตุน้ำ Puncher ชิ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  Arrow Arrow ธาตุน้ำครับ เย็บ กริฟกริฟธาตุน้ำซื้อแล้ว พัวธาตุน้ำ ตังหมดแล้ว โอเค ออเดอร์ครับ เราต้องการดาบ คุณหมูนี่อยู่ด่านแรกเลยเนาะ เอาบอลแล้วกัน ผมต้องการดาบ โอเค ค่อยกลับมาดึงต่อ เราต้องการขวาน นายก็ต้องใช้บลอนนะครับ กลับไปดึงต่อ เรียบร้อย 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 โอเค อันนี้ก็ทำให้เสร็จเลยแล้วกัน อ่า ต้องมีออเดอร์อย่างน้อยสามตัวครับ โอเค มาแล้ว ตัวที่สี่ ขอประกอบขวานเล่นก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่มีแบบให้แล้วเหรอ เอาแล้วไงไม่มีแบบให้แล้วครับ แต่โอเคผมประกอบได้อยู่ เกือบ เกือบไม่ ถ้าสมมติว่าเลยขีดเขียวๆครับ ดาบจะแตก เหมือนเราหลอม ทำอาหารไหมอะครับ แล้วมันก็จะไหม้ไปเลย โอเค มีใครมาอีก ไอ้ตัวดาบมาอีกแล้ว เอ่อ ขวานต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เบี้ยวอยู่ โอเค ดึงครับ ดึง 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 ดึงยาวๆเลย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เต็มแล้วครับ ตีดาบครับผม ตีเพื่อเพิ่มความคมเนี่ย ตรงไหนไม่คมก็ตีให้คมคมไว้ เออ มีธาตุน้ำไหม โอเคครับ ธาตุน้ำ แล้วก็ โอเค ใส่แสงในตัวนึง เรียบร้อยครับ ดาบธาตุน้ำ <coughs> ขออภัย อันนี้ก็มีด้ามธาตุน้ำครับผม อันนี้ธาตุน้ำเต็มเลย ใส่แสงแม่นนึง เรียบร้อย โอ้โห สู้ธาตุน้ำได้แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ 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 สู้ธาตุไฟ ผมพูดผิด โอเค ใส่ปลายเบี้ยวฮะ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ คนนี้ล่ะ เอาเลือดไปแล้วกัน โอเค go ครบแล้วสี่คน จะผ่านหรือเปล่า ผ่านหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าครับ ตุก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 ต้องผ่านตัวหนอนก่อนครับ ลูกกระจอก ต้องผ่านลูกกระจอกก่อน ก่อนจะลุยตัวนั้นได้ ปิ้วตูม ได้เว้ย ได้เว้ย มาแล้ว มาเลย ลูกกระจอกมาเลย ธาตุน้ำครับ ดาบธาตุน้ำมาแล้ว เจออาวุธธาตุเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ นี่แน่ อาวุธธาตุ ก็ว่าทำไมยิงไม่ออกครับ กำลังรีชาร์จอยู่นี่เอง โอเค คราวนี้ผ่านฉลุยครับผม จะมีใครตายหรือเปล่า เอ้ย แตกหมดเลย เฮ้ย อ่าปาปาทาโกเมีย ไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ได้ไงอ่ะ อดได้ของเลย โอเคยังอยู่ในเขตธาตุไฟนะครับ เออ ชิวธาตุน้ำ ไม่มีแฮะ เมื่อกี้ไม่น่าใช้ธาตุแสงเลย เออ ธาตุน้ำไหมครับ แอโร่ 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 ซื้อมาทำไม เออ แพงมาอีก โอเค thank you ต้องการโล่ครับผม ได้เลย ผมจะสร้างโล่ให้คุณ มีไหม อีกสามตัวนะครับผม ได้ สี่ three more ก็อีกสามคน ประมาณสามคนนั่นเอง โอเค ต้องการดาบ เอา เฮ้ย มี iron นะ iron เหรอ เอาบอนไปแล้วกันครับ iron เดี๋ยวผมให้ ตัวแกะ อันนี้ตัวแพะ อันนี้แพะ โอเค อ่า อันนี้แกะสิ อันนี้แพะ แพะมีเขานะครับ แกะไม่มีเขาเนี่ย โอเค เรียกผิดเลย ขวานครับผม เอาไอรอนไป ล้อมนานกันเลยทีเดียว เรียบร้อย เฮ้ย สีหมด สีหมด โอเค ได้แล้วนะครับ ตามจริงน่าจะให้ตัวแกะดีกว่านะ แต่ก็นั่นแหละ ทำไปแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะ โอเค โอเคครับ ครบมาแล้ว สแคปได้เหรอ finish ไปเลยแล้วกัน โอเคครับ สวยงาม แต่ไม่มีธาตุ นี่ไงธาตุ โอเค ดาบ ดาบธาตุน้ำนะครับ เอ่อ อันนี้ต้องทำดีๆหน่อย เดี่ยว ไม่ใช่ธาตุน้ำด้วย แต่ก็ได้อยู่ โอเค เบี้ยว ไม่น่าผ่านเกินสองตัว โอเค ลุย ตุ๊ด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 เฮ้ย ได้สามตัวแล้ว นักดาบไม่น่าไหวเนี่ย ปืนใหญ่นี่กากมากเลย ผมบอกเลยนะเนี่ย เคบอสครับ สู้บอสไหวเปล่าไหวเปล่าบอสไหวเปล่า บอสธาตุธรรมดาด้วย ไหวสิ ไม่ ไม่ไหว ของแตกแล้ว แปะ อ๋อ ของแตก โอเค โอเคแล้วเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เล่นคราวหน้าอีก ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวหาวิธี save ก่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคราวหน้ามันเล่นไม่ได้อีก โอเค start yes อ่าโอเคครับ save ได้แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ